พี่สวัสดีท่านผู้ชมสิ คือ เอฟ ซี เขาไม่ <laughs> เขาไม่ให้พี่สวัสดีอ่ะ
อ้าว
เขาบอกว่าเธอเป็นตากล้องเธออยู่เฉยๆ ผักเธอก็ไม่เก็บเธออย่าพูดมากเขาว่าอย่างเงี้ย
เอาต่อเถน
เออพี่เอาช่องไปเลยน้องเลิกทำแล้วน้อยใจ บอกไม่ให้มีสวัสดีว่ะเป็นตากล้องก็ถือกล้องเฉยๆ
อ้าว แล้วจะเป็นตากล้องแล้วพี่จะทำแทนได้ไหมอะ
ออกไป
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
เหรอ เห็นตำแยแล้วโอ้โหขนลุกมากเลย
ไม่ทำแทน
โอ้โหเดินเดินเข้ามานะคะท่านผู้ชม ได้แต่กินกลิ่นอะไรนะ
กลิ่น กลิ่นแบเล้ากลิ่นกระเทียม
กลิ่นกระเทียมอ่ะเพื่อนกลิ่นกระเทียมอ่ะ
น้องแล้ววันนั้นที่พี่ปลูกผักบุ้งอยู่ตรงไหน
โน้นเดินไปอีกสิเดินไปอีกสิ ปลูกเองอ่ะแล้วก็งงเองอ่ะ
ไม่มันมันตอนนี้มันขึ้นแบบเยอะไปหมดแล้วไงดูไม่รู้แล้ว
โอ้โห โอ้โหนี่มีแต่ตำแยอ่ะตำแยนี่จะบอกว่ามันจะคันสุดสุดยอดของความคันนะคะทุกท่าน คันแบบเนี่ย
แค่มองเห็นน่ะผิวเนื้อผิวกายก็จะยิบระยับแล้วอ่ะ
คันรอเลยอะคันรอ อุ้ยนี่ใช่เลยอ่ะพี่น้อง
ไหนอะไร
ผักกลุ่มต้นผักกลุ่มเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมนี่แต่มันยังไม่โตไงมันยังไม่โตไง ใช่เลยอ่ะ
ยังไม่โต
เออใช่เลยอ่ะ
มันยังไม่มีดอกนี่แบบเนี้ย
ยังยังยังโอ้โหนี่ไงเห็นกระเทียมไหมเพื่อน มันเริ่มวายแล้วนะไม่มุดนะ
เฮ้ยตรงนี้หรือตรงนู้นตรงนี้สิ
ตรงนี้นั่นไงนั่นไงมองยังมองยังเห็นเลยมองยังนั่นไง
ไหน เจ้าของมองไม่เห็น
นั่นไงน้องยังมองเห็นเลย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสองใบเฮ้ย
เอามุดไปให้ไปดูให้ชื่นใจดิ
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักมากปลูกเกิดด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยตอนนี้ก็เกิดนี่ไงพี่เห็นแล้วตรงนี้ก็เกิด
ดอกกระเทียมไม่หมดแหละเพราะว่ามุดไปวันนั้นนี่โอ้โห เขียวเร็วมากเลยเนาะพี่เนาะ
ตั้งแต่เรามาที่สามสี่อาทิตย์นี้แล้วใช่ไหม
อะไรนะคะ
ตั้งแต่เรามาเก็บที่แรกอะสามสี่อาทิตย์นี้แล้ว
โอ้แต่ใบไม้มันออกเร็วมากเลยเวลาฝนตกนะ
น้องดีใจมากเลยว่า
เขียวแล้วก็มืด อย่าได้เดินมาคนเดียวเดี๋ยวจะโดนฟองกิวันที่กุ้งนะคะ
ฮะ
เห็นหรือเห็นหรือเปล่ามุดไปดิมุดไปดิ
เห็นไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออมันแตกด้วยเด้ฝีมือไหมพี่สุดยอดมากเลยอะ
ฝีมือฝีมือ เฮ้ย ไปถอนอีกสี่ห้าต้น
ไปดิมันคือวัชพืชมันคือวัชพืช
มันคือวัชพืช
ไปจะไปดูทุ่งกระเทียมเหรอหรือจะเดินขึ้นจะเดินขึ้นหรือเดินลง
ไม่รู้แล้วแต่
จะขึ้นหรือจะลง ใจเย็นๆค่อยๆทำค่อยๆทำ
จะวนหรือจะล่าง จะจะบนหรือจะล่างค่อยๆ
โอ้โหใส่กางเกงขาสั้นมา
แล้วดูเขามายังไงนะมือกล้องก็
เอ๊ะรองเท้า
รองเท้าก็หยิบแต่ไม่ขึ้นรถ
เออน้องไม่ต้องหยิบรองเท้า
หยิบจากหลังบ้านมาไว้หน้าบ้าน
นี่สติสตางค์น้องไปไหนหมดแล้วเนี่ย
สติไม่รู้แต่ตังอยู่ในกระเป๋า
ตังค์ก็ไม่มีตอนนี้ติดลบ ชีวิตติดลบมากเลยเออ งงมากเลย ไปดีกว่า
ตังมีแต่มีน้อย
เหรอ น้องไม่มีหรอก เข้าธนาคารไม่ถึงห้านาทีหักไปใช้หนี้หมด ธนาคารนี่ก็สุดโหดมากเลย
ธนาคาร ธนาคารก็หักหมด
หักหมดเลย หักไม่พอนะ เงินไม่พอยังให้เราติดลบอีกอ่ะ ไม่ขออนุญาตเราเลยให้เราติดลบอ่ะ
แดงแปร๊ดเชียวนะ
เออ แดงอ่ะ ปกติให้เราติดลบต้องขออนุญาตแล้วนะเออเงินเราไม่พอใช้เนี่ย ติดลบให้เราก่อนเลยอ่ะธนาคารอ่ะ อุ้ยเพื่อนๆเป็นยังไงเป็นยังไง
ทำให้เราเจ็บใจ
ไปไหมไปทางโน้นไหม ไปดูเหรอพี่ไปดูทุ่งกระเทียมเหรอ
ตุ้งกระเทียมตรงไหนตรงนั้นน่ะเหรอ
พี่จะมุดไปไหมอ่ะ จะไปหรือเปล่า
โอ้โหไม่ไม่มุดอะ
ไปนี่
กระเทียมกระเทียมเยอะเกิน
ไปนี่ ไปนี่ โอ้โห พี่กลิ่นกระเทียมออกมาเลย
เออ ใช่
ไปที่ไร่ป๊าป๊าดีกว่าปะ
ไปที่ป๊าป๊า
ไปไร่ป๊าป๊ากันนะคะเพื่อน อันนี้ทุ่งกระเทียมมา ไปไร่ดีกว่านี่ไงเห็นไหม
นี่กว่าไปไล่ดีกว่า คืออะไรอะ
อันเนี้ยหัวที่ที่เขาปลูกที่เขามาทำน้ำตาลหัวใหญ่ๆไง
อ๋อต้นมันกินได้ต้นมันกินได้
นั่นไงกินได้แล้วเพื่อน
จริงๆพี่กินอยู่พี่กินอยู่
โอเคโอเค สวัสดีนะคะเพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จะไปจะไปไร่นะ ไปไร่นี่ไงนี่ฮูล้นดอนเรามาเก็บตรงนี้นะฮูล้นดอนนะ
อ๋อ
ป๊าป๊าเคยพามาเก็บตรงนี้
โอ้ยดอกมันชุบแป้งทอดอร่อย
ได้แล้ว อืม
ดอกมันชุบแป้งทอดอร่อยนี่
เราจะไปเราจะไปไร่กันนะคะ อ่าจริงๆเราถึงแล้วนะทุกท่านหมดนี่แหละ
เนี่ย
เลยไปนู่น
เนี่ยดอกมันกินได้แล้วพี่
จะเก็บใช่ไหม
เดี๋ยวสิไปเอาของแน่ๆก่อน
เออ
<laughs> ไปเอาของที่แน่ๆก่อน
อืม ฮอลุ้นดอก ไปไร่นะเพื่อนไปไร่ นี่ไงนี่ไง
อืม
อันนี้ เออเดี๋ยวมันออกหัว นี่ไม่น่าน่าเอาไปให้คนไทยนะพี่นะ
อะไร
ไอหัวอันเนี้ยเอาไปให้คนไทยที่เป็นเกษตรกรปลูกไงนี่มันขยายพันธุ์ง่ายนะมันขยายพันธุ์เหมือนเออ เหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะ เว้ยพี่เขามาดักปล้นเราหรือเปล่า
เราเนี่ยแหละจะไปปล้นเขา
<laughs> เธอ เธอจะปล้นฉันหรือ เอ๊ะทำไมจอดรถกลางถนนอะ
มันไม่มันไม่มีที่จอดแล้ว จอดนอนด้วยไงล่ะเขานั่งอยู่นะ
อ่า เขาจะมา เขามาจีบกันเหรอ
ปิกนิกไงปิกนิกเออ ก็มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
จีบกันที่ป่าที่เขาเหรอ นี่หัวอันเนี้ยพี่น่าเอากลับไปนะ เอาไปขยายพันธุ์นะ เขาไว้ทำน้ำตาลไงแบบ ไม่ มันไม่ต้องเผาอ้อยไง หลบรถสิรถฉันใหญ่
อืม จะหลบไปไหนได้ยังไงอ่ะ เขามานั่งเผาเซ่
เขานั่งจีบกันเห็นไหมอีกคนขี่มอเตอร์ไซค์อีกคนขับรถ เอ๊ะไปจีบกันทำไมตรงนี้ทำไมชอบคนชอบเอ่อ
อืม
ทุลักทุเลไม่ไปจีบกันอยู่ที่ทำไมไม่ไปจีบกันอยู่ที่แบบเออ
ทุลักทุเล
ในห้องแอร์อย่างเงี้ยมันร้อนนะมันร้อนนะแบบเป็นบีมีความรักบีไม่ไปจีบอย่างเงี้ยนะ
โอ้ย
มีหงุดหงิด
ค่อยก็เข้าห้องแอร์แล้วเว้ย
<laughs>
บรรยากาศ
มาจีบกันแบบนี้มันบรรยากาศน่าเสียตัวตรงไหนงงมากเลย
ฮัลโหล Dankeschön ตามกระเชิญ
ผู้หญิงย่ายังกระตูดเนาะ ไม่สับอารมณ์เหรอ <laughs> พี่ก็ฟังไทยไม่รู้เรื่อง
ก็มาขัดจังหวะ
ก็ฟัง
ก็มาขัดก็น้องมาขัดจังหวะเขาอ่ะ
มันใช่ที่จีบกันไหมล่ะเอออันนี้มันทางไปไร่ปะป๊าดิให้เขาเช่าหมดแล้วเพื่อนอืม
ดีไม่ดีเจ้าของไร่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอานี่ไงเขามาตัดอันนี้แล้วอ่ะ
ตัดอะไรอีกอะ
นี่ไงตัดไอ้
ตัดหญ้า
หญ้าแล้ว
ตัดไปเถอะหญ้าเพื่อนเป็นยังไงไม่รู้ บรรยากาศงามอดึงชึง เนี่ยหลังบ้านเราก็มีภูเขาแล้วเนี่ย
นั่นไงผักกาด
อะไรอีกล่ะ
ผักกาด
ผักกาดอะไรอีก
กันนั้นน่ะผักกาดเห็นป่ะเต็มเลยในเนี้ย
ไหนผักกาด
น้องกระใบเขียวๆอ่ะ นั่นน่ะเต็มเลยอ่ะน้องกันไหนผักกาดไหนผักกาดแล้วพี่จะชี้ยังไงอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะต้นข้างถนนเยอะแยะเลย
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกาดกันนะเพื่อนๆโอ้ยพี่เขาปลูกข้าวโพดแล้วไปเหยียบข้าวโพดแล้วดิเห็นไหมข้าวโพดมันเพิ่งขึ้นอ่ะ
นั่นน่ะ เดี๋ยวมันเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้แล้วอันนี้ไร่ประปานะคะทุกท่านนี่นี่ไร่ประปาตรงนี้ ยาวไปนู่นอ่ะได้เขาเช่าแล้วไง นี่ไงต้น
อันนี้เบี้ยไหนบ้าง
อืมต้นเบนเดนเดี๋ยวมาขยม เดินเดินไปดูผักกาดนิดนึงเพื่อน เออถ้าป๊าป๊าปลูกเองไม่เป็นไรนะเพื่อน อันนี้เราให้เขาเช่าแล้วไง เขาปลูกข้าวโพดแล้วเพื่อน มันก็มีผักกาดแซมเนาะ อุ้ยอยากมุดไปเก็บผักกาดมากเลยอ่ะ <laughs> อยากจะเก็บอย่างเดียวเลยอะ ไม่ดีกว่า ไร่ก็ตรงนี้นะคะหมดเลยแหละเพื่อนเนาะให้เขาเช่าหมดแล้ว มาไร่นะคะเพื่อนมาอันนี้ มาเก็บมาเก็บตำลึงเพื่อนเห็นไหมนี่ เห็นไหมเห็นไหมพี่เห็นไหมเนี่ยยอดอวบๆเห็นไหม หูเยอะมากอะยอดอวบๆมันอ้วนอะ
อ่ะพี่ล็อกรถหรือเปล่าเฮ้ยผักกูดป่ะ
ไม่ไหนผักกูดอีกแล้วโอ้พี่นี่
ผักกูดกินไม่ได้
<laughs>
ผักกูดกินไม่ได้
โอ้โหนี่ไงนี่นี่นี่จะยอดงามๆเลยอะเด็ดสิเด็ดสิรออะไรอะ ตำลึง อยากไปเก็บผักกาดอยู่นะตรงนั้นน่ะแต่ว่ามันสงสารนะ
มันเดินเข้าไปไม่ได้ไงผักไอ้ข้าวโพด
ไม่รู้ใคร ไม่ไอ้นั่นน่ะข้าวโพดมันเพิ่ง
ข้าวโพดมันห่างกันแค่นี้เองอ่ะ
เออมันเพิ่งสงสารเดี๋ยวเขาด่าเขาบอกลูกสาวเธอมาเธอให้ฉันเช่าไร่แล้วลูกสาวเธอ
เออป๊าป๊าก็ไฮยา
มาบุก
ป๊าป๊าร้องเป็นคำเดียวไฮยา
บอกแล้วบอกถ้ามีอะไรพะเสียดฉันฉันเอาชื่อเธอไปอ้างนะป๊าป๊าป๊าบอกว่ายายายา จะไปเก็บที่ไหนพี่นี่ไงมันอ้วนน่ะ
มีคนเดินเข้าไปในนี้ด้วย เอาแบกเราในนี้ก็มี
มันจะมุดไปอีกเนาะพี่ ดอกอะไรสวยจังเลย
นี่ไงดูดิสีเหลืองสีขาวผสมกันนุ่นสวยมาก โอ้จะเถน
เออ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 สวยมากเลยป่ะอุ้ย เออว่ะสวยว่ะ
เห็นไหมนั่นน่ะ
อืม แหมปั่นจักรยานชิลเหลือเกินก็ electric นี่นะไฟฟ้านี่ชิลมากเลยอะเราไม่ใช่ไฟฟ้าดิขึ้นเขาอะร้องไห้นะพี่อะ เออเอาพี่เก็บสิ นี่
ของเราของเราน่ะไฟช็อตไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ขี่กับเราไฟช็อต
นี่เขามาจอดรถ
เอ้าลืมถุงมือมือเขียวอีก
เป็นต้องเขียวก็ช่างเถอะพี่ เห็นไหมยอดอ้วนๆไหม
อืมเดี๋ยว
เดินไหมน้องจะพาพี่เดินไปข้างในสวยๆอ่ะเคยเดินไหม
มีใยมีมีเยอะไหม
อะไร
ไอเนี้ย ตรงนึงอ่ะ
ข้างในข้างในได้อ่ะในนั้นอ่ะสวย
อืม
ต้นไม้อ่ะสวย
เอา
ถ้าเราเดินไปเราไปยืนกับต้นไม้เราก็ยิ่งสวย เดี๋ยวต้องพาเดินไปเนี่ยนิดนึงไปดูพี่ไม่เคยเข้าไปใช่ไหม
ไม่เคย
เออพี่ไม่เคยเข้าไปข้างใน ข้างในอ่ะสวย
อ๋อ
เย็นดีเว้ย นี่นะน่าเอาข้าวเหนียวมา น่าเอาข้าวเหนียวมาไอ้นี่มากเลยอ่ะนี่เห็นไหม
แต่ยายเขานั่งเก้าอี้แล้วอะเราไปนั่งตรงไหนอะ
อะไร
ยายเขานั่งเก้าอี้แล้ว
เขานั่งนิดนึงให้เขานั่งก่อน เดี๋ยวเราไปไล่เขาออก
เราไปไล่
เธอ อันนี้ไล่ฉันนะเธอออกไปสิ
เขาก็จะบอกว่าฉันก็มาดูสวนของฉัน เนาะ
ไม่ใช่ อะไร
ตัวแมลง
อุ้ยเพื่อน
มีแต่ตาขาวแล้วเว้ยตัวแมลงวิ่งเกาะ
เอออากาศเย็นดีจังเลยเว้ย พี่ไปไหนเราเอาเสื่อมา มานอนปูนอนเล่นไหม ตอนตอนแอปเปิลมันมีลูกอ่ะ
โอ้โห เอาครกมาด้วยแล้วกันตำแอปเปิ้ล
ฮะ เออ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 โอเคโอเค
ครกมาตำแอปเปิ้ลเลยนะ
โอเคเลยอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้มีออเดอร์นะเพื่อนผักเนี่ยมีออเดอร์นะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะพามุดเข้าไปข้างใน ข้างในก็จะเป็นป่านะคะเป็นไม้ที่ตัดมาทำฟืนนะคะเพื่อน
บอกที่ว่าเก็บทุกอันนี่คือเขามีออเดอร์ทั้งนั้น
อืม คนเก็บกินไหมพูดสิ ไม่กิน คนเก็บไม่กินคนเก็บกลัวตาย
คนเก็บกลัวตูดฉีกค่ะ
อุ้ยเสียงอะไรพี่ เสียงเสียงนกที่มันมีคออ้วนๆนะแบบนั้นเนาะเรียกอะไรวะ
แล้วก็แมวนก
ไม่รู้นกอะไรวะ อันนี้ไปให้พี่กิฟด้วยใช่ไหม อ้าวเหรอนึกให้พี่กิฟไหม เนี่ยต้องอยากเอาเสื่อไปปูนอนข้างในมากเลย ตรงนี้ทางเดินเพราะว่ามันมี มันเป็นเตียนวะ
ผักชีล้อมก็เยอะ
ไหนผักชีล้อมอีกละเออเห็นไหม
นี่ไงเหยียบอยู่เนี่ยผักชีล้อมทั้งนั้นเลย
อืม
แต่พี่ไม่เคยกิน
ทำไมเขาถึงเรียกผักชีล้อมต้องอยากรู้อ่ะ
ก็เขาเรียกชื่อตามเมืองไทยไง
ผักชีล้อมเมืองไทยภาษาไทยเหรอมันคืออะไรอ่ะ
ไทยภาษาไทยผักชีล้อม
อะไรวะภาษาไทยไม่เคยได้ยินนะ ไม่ใช่ภาษาอีสานเหรอผักชีล้อมเคยได้ยินแต่ผักชีล้อมเพื่อนบอก ผักชีล้อมคือผักชีไทย เพื่อนเพื่อนบอกอ่ะ
ผักชีผักชีไทยไม่ใช่ผักชี
ไม่ผักชีเฉยๆของไทยอ่ะผักชีอ่ะ แล้วแล้วภาษาอีสานบอกว่าผักชีล้อม
มันมีคนละอย่าง
เหรอ
คนละอย่างผักชีล้อมผักชีไทย
เหรอ ใช่เหรอวะพี่
แต่เขาบอกมันเหมือนนะแต่พี่ยังไม่เห็น
นั่นไงนั่นไงตาไปแล้ว
ของแบบขอต้องมา
เนี่ยตาไปแล้วอ่ะ
อือหือเหม็นกลิ่นเขียวชึ่งเลย ตาไปแล้ว
เก็บก่อนเพื่อนเดี๋ยวพาเดินมุดเข้าไปข้างในนะคะ
พี่เข้าไปก่อนนะ
ไปในไร่นะลมเย็นดีเว้ย เออมุดไปเลย โอ้โหงามมากเลยพี่อ่ะ
อืม
แล้วงามเนาะ
โอ้น้
หมามุ้ยไหมพี่หมามุ้ยไหม
ไม่ใช่ไม่มีพี่ไปต้น
น้องใส่กางเกงขาสั้นน่ะ
ไม่มีหมามุ้ยไม่มีเนี่ย
นั่นไงไม่มีไม่มีนั่นไงข้างหลังก็ดับ
ไหนอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
โอ้มีตั้งต้นหนึ่งเนาะ
พี่ใส่กางเกงขายาวพี่ก็บอกไม่มีดิ น้องใส่กางเกงขาสั้นน้องก็
แต่เข้ามาข้างในไม่เห็นนะไม่มีนะ
โอ้โหมุดไปเสีย นั่นไงนั่นไง พี่ไปดูดินั่นไงผักกูดน่ะมันมีขนไหม
เดี๋ยว
มีไหมถ้ามีขนนะกินไม่ได้
ต้นนี้หรือเปล่าที่พี่บอกเมื่อกี้
ฮะ
ไอ้ต้นนี้หรือเปล่าที่พี่บอกเมื่อกี้ ต้นผักกูด
นายมันมีแบบมีขนแบบไม่มีขน
เขาบอกว่ามีขนนะมันมีขนเหมือนกันนะน้อง
ถ้ามัน ไหนต้นมันไงต้นมันไงมันมี ต้นที่มันกินไม่ได้คือมันมีมันมีขน มันโตแล้วมันจะมีขนแต่ถ้ามันไม่มีขนนะมันกินได้ มุดเข้าไปสิ แต่อย่าถามป้าป้านะป้าด่าพวกเธออยากตายแล้วกินมั่ว <laughs> กินแอปเปิลดิบยังด่าเลยอ่ะกิน เค เอฟ ซี ก็ด่าเออกินแต่ไก่ว่ะมีฮอร์โมนเยอะว่ะอุ้ยคนแก่โบราณรู้เรื่องเนาะ
คนแก่คนแก่ไม่รู้จักของแซ่บ
บอกว่าไก่มันฮอร์โมนเยอะอ้าวหมูไม่ฮอร์โมนเหรอ คนโบราณอ่ะพี่น้องเข้าใจคนโบราณไหมนะ โบราณเกิน มุดไปสิ ตรงนี้เยอะแยะมุดไปสิโอ้โห
ไม่ใช่จะเดินมาดูไอ้นี่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอากินไม่ได้ใช่ไหม
เออ
เออไม่ต้องกิน
ใบเป็นใบขี้
เดี๋ยวกินแล้วมันจะลาโลก
ใบ คู่กัน
อืมโอเคโอเค รับแซบรับแซบ เอาพี่ระวังหัวทิ่มนะ
นี่ถ้าพี่เงียบปุ๊บก็แสดงว่าพี่ตกไปในรูเนี่ยแล้วนะ
ไหน
ยังไง
ไหนมันไม่ลึกตรงนั้นน่ะมัน
มันไม่ลึกแต่มันเป็นท่อนไม้ไง
เดินดีๆระวังระวังจำปุบนะพี่
เฮ้
จำปุบจำปุบ
จำปุบคือ
สะดุด <laughs> ภาษาโปรตุเกสว่าจำปุบ
ภาษาสเปนอีกแล้ว
โปรตุเกส ถ้าเราถ้าเราจำปุบเราต้องอุทานใช่ไหม พี่อุทานมายังไงบ้านพี่อะบ้านน้องว่าอุ้ยตาเถน
อืมของพี่ก็หักเป็นท่อนๆไง
เอาพี่พี่สะดุดพี่สะดุดแล้วพี่อุทานว่ายังไงพี่ลองอุทานให้ท่านผู้ชมฟังสิ
เอออย่าเลยอายเขา
นิดนึง
เอออย่าเลยเดี๋ยว
งั้นงั้นงั้นอุทานเป็นภาษาโปรตุเกสพูดตามน้องนะ พูดตามน้องนะ ท่านผู้ชมจะได้เรียนภาษาโปรตุเกสด้วยนะเวลาอุทานใช่ไหมเพื่อน เราเดินไปเราจำปุบใช่ไหม
อะไรนะจำปุก
จำปุบ จำปุบ
จำปุก
เออจำปุบจำปุบแปลว่าสะดุด
จำปุก
เออแปลว่าสะดุดนะโอเคไหม
อืม
อืม
โอเค
พอเราสะดุดปุ๊บเราก็ต้องอุทานใช่ไหม
แล้วมันจะเหลือมันจะเหลือแต่จำหรือเปล่า
ไม่ใช่ อุทานว่าใจกันหน่อยบะเชอมือมันบานเด็กพูดสิ
เออรู้แต่บานบานดี จำได้แต่บานบานดี
พูดใจกันหน่อย
เจอไอ้กระโนลเออเฮ้ยได้ได้ได้
บะเชอ
ปะเชอ
มือมันบานเด็ก
ฮะ
มือมันบานเด็ก
มือบานบานเด
เด็กสระเอกดอเด็กแล้วก็กอไก่มือมันบานเด็ก
เด็ก เดบานบานเด็ก
เอา zusammen sprechen สิ
เฮ้ย โอ้โหได้คำหน้าก็ลืมตัวหลังแล้ว
ใจกันหน่อยบะเจอมือบานเด็กพูดสิ เวลาเราจำปุบ
เหลือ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 แต่อะไรนะมือบานบานเด
ใจกันหน่อยบะเชอมือมันบานเด็ก
โอ้โห
พี่ท่านผู้ชมก็พูดตามพี่อยู่นะเนี่ย
อือหือ
นักมาวิดีโอลุง zusammen sprechen bitte
จำไม่ได้เลยสักคำ
ใจกันหน่อยบะเชอ
เจอกันนันบะเชอ
มือมันบานเด็ก
มือมันบานเด
นักมา zusammen sprechen ein Satz
เด็ก ไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะนักเรียนดิเดี๋ยวคุณครูเอาไม้ฟาดเลย
สาเมนไม่ได้ สู่สาเมนไม่ได้
zusammen ไม่ได้เหรอโอ้โหโอ้โห
อืม
นี่งามไหมนี่งามไหมเพื่อนงามไหม
ไหนคนเก็บเหรอ
ไม่ใช่นี่ดกดกดกฟันนี่นี่นี่เดี๋ยวจะทำให้มันปลิวสิ ปลิง ปลิวสิ
ไอเด็กคนนี้
อู้
จมูกก็อาลากียังจะทำให้ดอกไม้บาน
โอ้โหพี่ก็มุดไปสิเยอะเหรอตรงนั้นน่ะเยอะเหรอ
ไอ้ปลิวอีก เยอะ
นี่นี่เพื่อนเป็นไงอวบๆนะ
เนี่ยอวบอวบ อวบ
เดี๋ยวพี่เก็บก่อนเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในไร่นะคะเพื่อนนะ
รถเอาเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เข้าไปไม่ได้พี่เพราะว่า เดินไปค่ะเดินไปเข้าไปแป๊บหนึ่ง
มันมีแค่ตรงนี้หรือเปล่าบีผักเนี่ย
อะไรนะ
ผักมันมีแค่ตรงนี้อ่ะ
นั่นไงข้างในก็มี นี่ไงพี่จะไปไหนวะอุ้ยข้างนอกเยอะแยะก็มุดไปสิอุ้ยคนอะไรวะ
ก็นี่ไงกำลังไล่ไปทีละท่อนท่อน
พี่จะเก็บให้หมดป่าเลยหรือไง นี่ไงเยอะมากเลยอะ
กินดากินไหวหรือเก็บหมดป่า
ฮะ นี่ลวกไปก็เหลือนิดเดียว อู้ยอดอวบๆงามๆตำลึงตำลึง
อันนี้ตำลึงหวาน
อันนี้ตำลึงหวานใช่ไหม
เดี๋ยวก็จะไปหาที่ตำลึงขม
ตำลึงขมอยู่ไร่ฝั่งนู้นฝั่งข้างหลังหมู่บ้านน่ะมีอยู่ น้องดูแล้วแหละมีอยู่ สามสี่กอก็พอแล้วอิ่มแล้วแหละ
โอ้โห คนละสี่ห้ายอดก็อิ่มแล้ว
นี่ทางที่จะไป ตัดต้นไม้ทำฟืนนะเพื่อนนะ ส้นไทยส้นไทย
ชื่นใจขนลุกกันเลยทีเดียว
เป็นยังไงเป็นยังไงรู้ฤทธิ์หรือยังว่าภูมิแพ้มันเป็นยังไง
ขนลุกกันเลยทีเดียว
น้องดีใจนะมีคนเป็นน้องเป็นอยู่คนเดียวทรมานคนเดียวมานาน
ดีใจมีเพื่อนใช่ไหม
จะเก็บอะไรอีกล่ะ
ยอด
ยอดอะไร พี่น้อยจะเก็บผักอย่างเดียวเลยอ่ะ มานี่เดินเข้าไปข้างในนู่นผักเยอะแยะ
อุ้ยตรงนี้ตรงฝั่ง
พี่พี่ดูดิดูดิ
สวยไหม
เนี่ยพี่ดูสิดูสินี่ดอกอะไรอะงามมากเลยอะ
โอ้จ้า
ถ่ายรูปสิถ่ายรูปสิ ชัว ถ่ายรูปให้พี่ปอดิ
เฮ้ย
สวยไหม
สวย
สวยเนาะ คุณชื่ออะไรอะคุณ
ถ้าบอกว่า ถ้ามันบอกมาพี่ก็วิ่งแล้ว
<laughs> สวยเนาะไม่รู้อะไรเนาะเอองามมากเลย
ถ้าเขาบอกชื่อมานี่พี่ก็วิ่งแล้ว
ก็แค่เอาไปต้มใส่น้ำตาลแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ ใส่ซีฟให้มันไหลลงมาเองเป็นน้ำผึ้งปลอมแล้วพี่นี่
เป็นน้ำผึ้งปลอม
เพื่อนนี่ดอกอะไรอะงามมากเลยถ่ายรูปให้พี่ปอสิ
นั่นดอกอะไรเขียนไว้อยู่ในรู
นี่ดอกอะไรนี่ดอกอะไร งามมากเลยค่ะ ไปเดินไปสิ
โอ้โห ดูมันมีอยู่
เดินไป
สองสามช่อน้องมาดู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 ช่อผักเลย
เดินไป เอองามมากเลย
มันมีน้อยๆทำไมมันงามวะ
ใบไม้นี่มันออกเร็วมากเลยเนาะ เนาะพี่เนาะ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไอ้นี่ไหมไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่กินไม่ได้
เหมือนเลยเนาะ
มันมีมันมีดอก
นี่ไง
มันมีดอกเป็นหนามหนาม
เนี่ยดูสิเหมือนกันเลยอ่ะ
เนาะ
หรือมันอย่างเดียวกัน
มันอาจจะไม่โดนน้ำหรือเปล่ามันตัวผู้มันไม่มีดอกไง
แต่อันนี้ใช่แน่นอน
มันมีตัวผู้กับตัวเมียมันเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
นะ
วิชอบมากเลยสีเขียวอ่อนเนี่ยงามอลึงชึงเลย นะมัน มันนุ่มๆนะเพื่อนนะเห็นไหมเนี่ยมันมี
น้องอย่าเดินไวนะหมามันอยู่ข้างหน้า
มีขนขน มันนุ่มๆนะ ไหนหมา
นั่นไงหมาอยู่ข้างหน้า
ยายเขาผูกเชือกไหมนี่
ไม่รู้พี่แวะแล้ว พี่ลงไปข้างล่างแล้ว
มุดไปสิมุดไปสิ
โอเคค่ะ
โอ้โห น้องไม่มุดนะน้องไม่มุดนะ
มุดไปไหนทางโล่งน่ะ
มุดไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
หนีหมา
โอ้โห ยายเขาผูกเชือกอยู่ เพื่อนตำเยนี่เป็นไง เนี่ย เกลียดใครนะเราก็ยุ่ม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 ไปโยนใส่ <laughs> เราคันก่อนเราคันก่อนเลยอะ
แล้วก็คันอีตรงยุ่มนี่แหละ
สุด นี่มันสุดแสนจะเจ็บเจ็บเจ็บคันคันคันเข้าไปข้างในแล้วก็ชาชาเนาะพี่เนาะ
นี่ไง มันชันคันชาชาแถม
โอ้พี่ลึกมากเลยอะ
เนี่ยเป็นเม็ดขึ้นมาแล้ว
โอ้
ของพี่พี่โดนทีไรแล้วพี่จะเป็นเม็ดตุ่มๆ
กินไหมกินไหมเพื่อน เอาไปผัดกินนะลวกกินกับน้ำพริกนะอร่อยมากเลยเป็นดงเลยนะเป็นดงนะคะแต่ว่าต้องใส่ถุงมือนิดนึงเนาะ
อืม ใครจะกินก็เชิญเถอะ
โอ้ ป่านี่งามมากเลยเดินไปข้างในนิดนึง แต่มันต้องมุดนะที่มันเป็นทางสวยๆอ่ะมันต้องมุดเข้าไปลึกๆแต่น้องจะพา
ในนี้เหรอ
พี่ไม่เคยเข้ามาใช่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเดี๋ยวเดินเข้าไปนิดนึงอ่ะ ไม่ ไม่เข้าไปลึกมากเดี๋ยวพี่เหนื่อย
เดี๋ยวพี่เหนื่อย
ใช่ นี่เห็นไหมทรีนทุกแกนี่เห็นปะ
ทะเลตุ๊กแกเขาก็กินกันไม่ใช่เหรอ
กินเอาพี่กิฟกินไหมนี่โทรหาพี่กิฟสิ
เฮ้ยมันไม่รู้จัก
เพื่อนๆนี่นี่เออเอออันนี้คือคือทรีนทุกแกนะเพื่อน เท้าตุ๊กแกนี่นี่ มันก็โอ้มันก็จะติดมือเราอย่างนี้นะ <laughs> มันก็จะติดมือเรานะกินได้นะทุกท่านกินได้นะคะแต่น้องไม่ไม่กินนะจ๊ะนี้
น้องบีก็ไม่กินค่ะ
ไม่กินค่ะมันก็จะติดเราอย่างเงี้ยเพื่อนเห็นไหมเออไอ ทรีนทุกแกพูดแบบ
ใช่คู่แฝดแม่เราป่ะ
เออเออ เออเดี๋ยวบีจะให้ดูคู่เฟด คู่เฟดกระเทียมนะคะเพื่อน
ผู้แฝดกระเทียมป่า
คู่เฟดต้นกระเทียมนะคะเพื่อนเวลาคนจะเก็บกินก็ก็ระวังนิดนึงนะเพื่อนเห็นไหมต้นคล้ายๆต้นกระเทียมไหมล่ะ เขาเรียก
ใบก็เหมือน
เนี่ยเหมือนไหมเพื่อนเหมือนนะ เนี่ยนะเพื่อนนะมันมีพิษนะคะเพื่อนนี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ดอกมันก็สวยแล้วก็หอมมากเลยดอกมันน่ะ น้องบีจะเก็บนะคะจะเก็บกลับบ้านไปใส่ใจกันแต่ว่ามันมันมีพิษนะคะเพื่อนนะเพื่อนลองดูนี่เห็นไหม เหมือนไหม เหมือนกันเดะเลยนะเพื่อนเหมือน เหมือนเอ่อ เหมือน เหมือนกระเทียมป่าเพื่อนแต่ว่ามันก็จะ มันก็จะออกมาท้ายๆเนาะหลังหลังกระเทียมนะเห็นไหมมันเพิ่งจะออกดอกเนาะ ไม่มีเห็ดนะคะในในป่าเนี่ย มีแต่เห็ดแหละเห็ดเห็ดอะไรนะ เห็ดสีขาวๆอ่ะ เอ่อ
เห็ดขอน
เหมือนเห็ดน้ำหมากอะไรอย่างเงี้ยพี่เห็ดเอ่อ
เห็ดขอนที่มันกินไม่ได้อะ
เอออะไรอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวเคยเก็บแล้วป๊าป๊าบอกไม่ให้กิน กิฟเก็บอะไรไปป๊าป๊าก็บอกกิฟหมดแหละ
กิฟติกอะไรกับกิฟติกกับป๊าป๊า
เออ
อืมต้นอะไรน้องดอกสวยมากเลย
ไหน
นี่ไง
อุ้ยงาม
นี่มีสองดอก
ไหน
ดอกนึงอันนี้กำลังจะบานอันนี้บานแล้ว
อุ้ยงามมากเลยถ่ายรูปให้พี่ปอสิ นี่เป็น photography ให้เพจพี่ปอไปแล้ว อุ้ยงามมากเลยพี่ปอเห็นอะไรมาจ๊ะอุ้ยอะไรอะ
สวยเนาะ นู่นอันนู้นยังไม่บาน มีสองอัน
พี่ปอ เอองามมากเลย ถ่ายรูปสิเอ๊ะเอาทางไหน
สวยอ่ะ
เอ๊ะเอาทางไหน
จะเอาตรงไหนแน่
เดี๋ยว จะเดินเข้าไปอีกไหมนี่
น้องให้พี่ดูอะไร
ก็ พี่ไม่เคยเข้ามาข้างในหนูก็พาพี่มาดู
อ๋อนึกว่าให้พี่เข้ามาดูอะไร
ข้างในมันก็จะเข้าไปข้างในมันก็จะ
เหมือนแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยเหรอ
มันต้นไม้ก็จะเรียงกันแต่ว่ามันเดินเข้าไปลึกมากเลยไม่เดินแล้วเหนื่อย
อ๋อแต่มันห่วงพี่เหนื่อยลืมตัวมันเองเหนื่อย
น้องเหนื่อย <laughs> น้องเหนื่อย น้องเหนื่อย ไม่เดินไม่เดินแต่ดอกไม้ในป่ามันสวยงามอลึงชึงนะไม่รู้ ดอกอะไรนะ
สวยงามอลังการนะมันสวยงามอลึงชึง
อลึงชึงอลึงชึงมาจากไหน ไปแล้วเพื่อนไม่เดินนะคะไม่มุดไปอีกแล้วเพราะว่ามัน เหนื่อยนะคะมันเหนื่อย
เห็นไอ้นู่นก็ชื่นใจเห็นไอ้นี่ก็ตื่นเต้น
ตกลงจะเก็บไหมผักกูดเก็บกินให้มันรู้แล้วรู้รอดไปซะ
ไม่เอา มันไม่มีมันไม่มียอดแล้ว
หรอ
มันเขาเรียกอะไรอ่ะ
หรอ นี่ดอกดอกอันนี้มันก็ นี่ดอกไม้ในป่ามันสวยมันพริ้วนะคะมันพริ้วนะจ๊ะ
กรีนพวกแกก็กรีนพวกแก
โอ้ยงามไหมเพื่อนๆน้องบีจะกลับแล้วนะจ๊ะถ่ายรูปให้พี่ปอนิดนึงกรี๊ด ไปแล้วนะคะเพื่อนนะขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนทุกคนที่แบบให้กำลังใจเดี๋ยว เดี๋ยวแอปเปิลมันลูกใหญ่เดี๋ยวจะมาปิกนิกที่ไร่นะคะเพื่อนไปแล้วจ้า